ค่ะเน้นๆไข่มดแดง เน้นๆเลยนะคะพี่น้อง เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะให้เขาเดือดก่อนอีกสักพักหนึ่ง ดูนี่ไข่มดแดงเน้นๆ เนื้อปลาเน้นๆ เลือดลดมากเลยแล้วก็ตักเนื้อมันออกมาใส่ถ้วยนะคะแล้วก็จ้ำแจ่วที่เรามีโอ้โห สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง เปรี้ยวของไอ้นี่ขึ้นใส่ทั้งตัวแดงๆมันนิดๆหน่อยๆเพิ่มความเปรี้ยว นอกจากป้าพิษสามารถเติมได้อีกอาจจะเติมอีกเพราะว่าเอาตัวนี้ลงไปไข่มดแดงพี่น้อง ดูนะคะเอาไข่มดแดงใส่ลงไปอีกดู เน้นๆกำลังไอ้นี่แล้วนะคะ กำลังเดือดแล้ว ต้มปลาช่อน อันนี้ป้าพิษได้ปลาช่อนตัวใหญ่ เพิ่มรสชาติเข้าไปอีกนะคะ เลือดลดมากเลยแล้วก็ตักเนื้อมันออกมาใส่ถ้วยนะคะแล้วก็จ้ำแจ่วที่เรามีโอ้โห สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง เปรี้ยวของไอ้นี่ขึ้นหัวปลาช่อน อันนี้ช่วงต้นคอมันใหญ่มากแล้วก็จะใส่ มดแดงค่ะพี่น้อง ใส่ไข่มดแดง เอาอะไรมาแลกก็ กำลังไอ้นี่แล้วนะคะ กำลังเดือดแล้ว ต้มปลาช่อน อันนี้ป้าพิษได้ปลาช่อนตัวยำของเกลือ มันจะตัดกับเกลือทั้งน้ำปลา ด้วยกันนะคะ กำลังไอ้นี่แล้วนะคะ กำลังเดือดแล้ว ต้มปลาช่อน อันนี้ป้าพิษได้ปลาช่อนตัวใหญ่ทั้งตัวแดงๆมันนิดๆหน่อยๆเพิ่มความเปรี้ยว นอกจากเน้นๆไข่มดแดง เน้นๆเลยนะคะพี่น้อง เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะให้เขาเดือดก่อนอีกสักพักหนึ่ง อร่อยเลยพี่น้องเอ้ยไข่มดแดง มาแล้วค่ะไข่มดแดง ไข่มดแดงล้วนๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทานได้ไหน ป้าพิษจะใส่ให้หมดเลย ป้าพิษมีน้ำเค็มของเกลือ มันจะตัดกับเกลือทั้งน้ำปลา อร่อยเลยพี่น้องเอ้ยไข่มดแดง มาแล้วค่ะไข่มดแดง ไข่มดแดงล้วนๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทานจากนั้นแล้วก็ยังมีผักติ้วนะคะพี่น้อง ผักติ้ว มาดูการเริ่มเดือดแล้วพี่น้องเห็นไหมคะวันนี้ใช้หม้อนั้นแล้วก็ยังมีผักติ้วนะคะพี่น้อง ผักติ้ว มาดูการเริ่มเดือดแล้วพี่น้องเห็นไหมคะวันนี้ใช้หม้อไม่ยอม อร่อยมากพี่น้อง ดูสิคะดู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  ดูสิคะดูดู เพิ่มรสชาติเข้าไปอีกนะคะ ดูเนื้อปลาเน้นๆค่ะพี่น้องปลาตัวใหญ่มาก ประมาณแผ่นเน้นๆไข่มดแดง เน้นๆเลยนะคะพี่น้อง เนี่ยสักพักหนึ่งนะคะให้เขาเดือดก่อนอีกสักพักหนึ่ง ป้าพี่สามารถเติมได้อีกอาจจะเติมอีกเพราะว่าเอาตัวนี้ลงไปไข่มดแดงพี่น้อง ดูนะคะเอาไข่มดแดงใส่ลงไปอีกดู เน้นๆ เปรี้ยวยังไม่แซ่บเท่าไหร่ น้ำมะนาว แช่ฟิตค่ะ แช่ฟิตแล้วก็เอามาใช้ นี่นะคะ เพิ่มความเปรี้ยวหน่อย ป้าพี่จะใส่ให้หมดเลย ป้าพิษมีน้ำใสทั้งตัวแดงๆมันนิดๆหน่อยๆเพิ่มความเปรี้ยว นอกจากไม่ยอม อร่อยมากพี่น้อง ดูสิคะดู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  ดูสิคะดูดูหัวปลาช่อน อันนี้ช่วงต้นคอมันใหญ่มากแล้วก็จะใส่ มดแดงค่ะพี่น้อง ใส่ไข่มดแดงจากนั้นแล้วก็ยังมีผักติ้วนะคะพี่น้อง ผักติ้ว มาดูการเริ่มเดือดแล้วพี่น้องเห็นไหมคะวันนี้ใช้หม้อใส่ทั้งตัวแดงๆมันนิดๆหน่อยๆเพิ่มความเปรี้ยว นอกจากหัวปลาช่อน อันนี้ช่วงต้นคอมันใหญ่มากแล้วก็จะใส่ มดแดงค่ะพี่น้อง ใส่ไข่มดแดงใส่มาค่ะ เอามาต้มใส่ผักติ้วนะพี่น้องนี่ ช่อนใหญ่ไหม ตัวใหญ่ไหมคะ นี่ค่ะ ช่อนใหญ่หัวปลาช่อน อันนี้ช่วงต้นคอมันใหญ่มากแล้วก็จะใส่ มดแดงค่ะพี่น้อง ใส่ไข่มดแดงจากนั้นแล้วก็ยังมีผักติ้วนะคะพี่น้อง ผักติ้ว มาดูการเริ่มเดือดแล้วพี่น้องเห็นไหมคะวันนี้ใช้หม้อโลกว่าหรือ2 โลด้วยซ้ำตัวนี้ ตัวใหญ่จริงๆแล้วดูสิ ทั้งตัวอันนี้อ่อนด้วยทั้งแม่เป้งแม่อะไรอีกป้าพี่สามารถเติมได้อีกอาจจะเติมอีกเพราะว่าเอาตัวนี้ลงไปไข่มดแดงพี่น้อง ดูนะคะเอาไข่มดแดงใส่ลงไปอีกดู เน้นๆดูเนื้อปลาเน้นๆค่ะพี่น้องปลาตัวใหญ่มาก ประมาณ นี่ป้าพิษจะใส่เกลือด้วย ความเค็มของเกลือมันโอ้ย ความเค็มดูเนื้อปลาเน้นๆค่ะพี่น้องปลาตัวใหญ่มาก ประมาณลมของเกลือ มันจะตัดกับเกลือทั้งน้ำปลา ใส่ทั้งตัวแดงๆมันนิดๆหน่อยๆเพิ่มความเปรี้ยว นอกจาก นี่ป้าพิษจะใส่เกลือด้วย ความเค็มของเกลือมันโอ้ย ความเค็มโลกว่าหรือ2 โลด้วยซ้ำตัวนี้ ตัวใหญ่จริงๆแล้วดูสิ ทั้งตัวอันนี้อ่อนด้วยทั้งแม่เป้งแม่อะไรอีกค่ะเน้นๆไข่มดแดง เน้นๆเลยนะคะพี่น้อง เนี่ยสักพักหนึ่งนะคะให้เขาเดือดก่อนอีกสักพักหนึ่งแค่ไหน ป้าพิษจะใส่ให้หมดเลย ป้าพิษมีน้ำ เพิ่มรสชาติเข้าไปอีกนะคะ น้ำมะนาว แช่ฟิตค่ะ แช่ฟิตแล้วก็เอามาใช้ นี่นะคะ เพิ่มความเปรี้ยวหน่อยป้าพิษจะใส่ให้หมดเลย ป้าพิษมีน้ำค่ะเน้นๆไข่มดแดง เน้นๆเลยนะคะพี่น้อง เนี่ยสักพักหนึ่งนะคะให้เขาเดือดก่อนอีกสักพักหนึ่ง น้ำมะนาว แช่ฟิตค่ะ แช่ฟิตแล้วก็เอามาใช้ นี่นะคะ เพิ่มความเปรี้ยวค่ะเน้นๆไข่มดแดง เน้นๆเลยนะคะพี่น้อง เนี่ยสักพักหนึ่งนะคะให้เขาเดือดก่อนอีกสักพักหนึ่ง เลือดลดมากเลยแล้วก็ตักเนื้อมันออกมาใส่ถ้วยนะคะแล้วก็จ้ำแจ่วที่เรามีโอ้โห สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง เปรี้ยวของไอ้นี่ก็เดี๋ยวเข้าไปอีกนิดนึง เดี๋ยวก่อนเอาแค่นี้ก่อนนะคะใหญ่ค่ะตัวใหญ่เลย นี่ ใหญ่ใส่ผักติ้วดูสิหัวมันดูมือป้าพิษ ดู ความใหญ่ของไข่เน้นๆไข่มดแดง เน้นๆเลยนะคะพี่น้อง เนี่ยสักพักหนึ่งนะคะให้เขาเดือดก่อนอีกสักพักหนึ่ง ป้าพิษไม่ ไข่มดแดงนี่นะคะมีตัวมันด้วยตัวนี้ก็เพิ่มความเปรี้ยวนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะเปรี้ยวมากน้อยแค่ป้าพิษสามารถเติมได้อีกอาจจะเติมอีกเพราะว่าเอาตัวนี้ลงไปไข่มดแดงพี่น้อง ดูนะคะเอาไข่มดแดงใส่ลงไปอีกดู เน้นๆด้วยกันนะคะ เลือดลดมากเลยแล้วก็ตักเนื้อมันออกมาใส่ถ้วยนะคะแล้วก็จ้ำแจ่วที่เรามีโอ้โห สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง เปรี้ยวของไอ้นี่ขึ้นหัวปลาช่อน อันนี้ช่วงต้นคอมันใหญ่มาก แล้วก็จะใส่มดแดงค่ะพี่น้อง ใส่ไข่มดแดง เพิ่มรสชาติเข้าไปอีกนะคะ เปรี้ยวยังไม่แซ่บเท่าไหร่ โลกว่าหรือ2 โลด้วยซ้ำตัวเนี้ย ตัวใหญ่จริงๆแล้วดู